เรื่องการวิจัยเสียงข้างมากนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเนสาสภายัตถะณสันติมันโตแปลว่าสภาที่ไม่มีคนดีเข้าร่วมประชุมใช้ไม่ได้ มาถึงโลกาธิปไตยครับนะคราวที่แล้วนะได้พูดเรื่องของอัตตาธิปไตยไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สรุปไว้ดีมากนะเป็นยังไงก็ลองกลับไปฟัง EP 101 แล้วกันนะครับโลกาธิปไตยแบบนี้ตัดสินผิดถูกตามใจคนอื่นพูดง่ายๆคือตามใจเขาเขาว่าดีเราก็ว่าดีด้วยคนที่ถือหลักนี้ก็ไม่ผิดอะไรกับคนที่ถืออัตตาธิปไตยกี่มากน้อย คือเป็นเรื่องของการตามใจเหมือนกันต่างแต่ฝ่ายอัตตาธิปไตยนั้นตามใจเราส่วนโลกาธิปไตยตามใจเขาก็เมื่อใจเขากับใจเราก็ใจเหมือนกันมีกิเลสเหมือนกันผลที่จะได้ก็คงจะได้พอๆกันดีหน่อยที่ว่าเป็นคนรู้จักรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเท่านั้นหลายใจหลายความคิดรวมกันเข้าก็อาจทำให้การตัดสินใจดีกว่าดื้อรั้นไปลำพังคนเดียวแต่การตามใจคนอื่นนั้นยากที่จะหาขอบเขตที่สิ้นสุดลงเพราะหลายคนก็หลายใจถ้าเกิดคนเหล่านั้นชอบไปคนละทางแล้วจะทำอย่างไรสมมุติว่าเราเป็นตำรวจเจ้าของทรัพย์ขอให้จับผู้ร้ายแต่ผู้ร้ายขอไม่ให้เราจับเขาลองนึกดูเถอะว่าเราจะทำตามใจคนทั้งสองได้อย่างไรหนักเข้าก็จะยืนจังงังอยู่กับที่เท่านั้นครั้นเรายืนจังงังคนที่ไม่ชอบให้เราทำอย่างนั้นก็จะว่าเราอีกแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปนี่แหละผลของการตามใจคนอื่นมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางใจของผู้นั้นโอ้โหดีมากเลยเนาะ ถ้าเขาดีเราก็ดีไปถ้าเขาร้ายเราก็ร้ายด้วยบางทีถูกเขาพาเข้ารกเข้าป่าเสียผู้เสียคนไปก็มีที่พูดนี้ไม่ใช่แนะไม่ให้ฟังเสียงคนอื่นฟังนะฟังได้พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้ฟังแต่ว่าอย่าเอาความถูกความดีไปฝากไว้กับคนอื่นเสมอไปประเดี๋ยวเราจะเสีย ฟังได้นะครับแต่ว่าอย่าเอาความถูกความดีไปไว้กับตัวบุคคลเนาะการตัดสินใจอีกแบบหนึ่งที่กำลังถือกันว่าเป็นแบบทันสมัยคือการตกลงใจตามเสียงคนข้างมากเป็นแบบโลกาธิปไตยนี้เหมือนกันแต่ทุกวันนี้เรียกประชาธิปไตยที่จริงก็อันเดียวกันเรื่องการถือเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์นั้นทางพุทธศาสนาก็สนับสนุนตัวอย่างเช่นทรงแนะนำและบัญญัติให้สงฆ์ประชุมทำสังฆกรรมและทรงสอนให้หมั่นประชุมกันให้เคารพที่ประชุมตามในอปริหานิยธรรมเป็นต้นแต่ในทางปฏิบัติธรรมะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ยึดหลักเหตุผลที่ถูกต้องเป็นเกณฑ์ในการฟังเสียงคนข้างมากนั้นจะต้องวิเคราะห์ลงไปอีกว่าคนพวกมากนั้นเป็นใครคนประเภทไหนดีหรือเลวเพราะการคุมคนเข้าเป็นพวกนั้นคนดีคนเลวก็ทำได้เหมือนกันโอ้โห ละเอียดนะเนี่ยพวกมากพวกไหน คนแบบไหนลองคิดนะ ก็เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นธรรมะที่ทำให้เรา มีความคิดความอ่านที่ละเอียดขึ้นนะครับ คนส่วนใหญ่เขาว่าอย่างนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยใครล่ะใช่ไหม ถ้าหากพัสดีเรือนจำจะลองโหวตคะแนนเสียงจากนักโทษดูว่าควรจะรื้อเรือนจำทิ้งเสียดีไหมหรือจะก่อกำแพงให้แข็งแรงกว่าเก่าเสียงข้างมากก็จะปรากฏว่าให้รื้อเรือนจำเสียอย่างไม่มีปัญหาแล้วจะว่าอย่างไรดีหรือไม่เรื่องการวิจัยเสียงข้างมากนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเนสาสภายัตถะณสันติมันโตแปลว่าสภาที่ไม่มีคนดีเข้าร่วมประชุมใช้ไม่ได้ อันนี้บาลีนะ ผมอ่านตามนี้นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมแม่งแบบไปพาดพิงการเมืองเดี๋ยวจัด I.O. มาให้กูอีกนะครับมองเห็นไหมเดี๋ยวนิดนึงนะนี่นะ เนสาสภา ยัตถะนะณสันติมันโตแปลว่าสภาที่ไม่มีคนดีเข้าร่วมประชุมแม่งใช้ไม่ได้นะครับ หมายความว่าแม้จะเป็นเสียงข้างมากกว่าดีแต่คนเจ้าของเสียงเหล่านั้นเป็นคนไม่ดีก็ใช้ไม่ได้นะฉะนั้นผู้ประพฤติธรรมะแม้ได้ยินเสียงคนฮือกันทั่วเมืองว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้วิเศษก็ต้องใช้เหตุผลเข้าพิจารณาดูก่อนตนจะได้ไม่กลายเป็นคนงมงายตื่นผู้วิเศษไปตามเขาอันผิดวิสัยของชาวพุทธ สุดท้ายธรรมาธิปไตยครับ ธรรมาธิปไตยคือการใช้เหตุผลเป็นหลักวินิจฉัยไม่คิดอะไรด้วยความหลงงมงายทีนี้การคิดอะไรด้วยเหตุผลนั้นถ้าคิดด้วยลำพังตนเองก็จะไม่พ้นตามใจตัวอย่างที่ว่ามาแล้วเพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งปวงท่านจึงใช้วิธียกคำสอนทางศาสนาเป็นหลักเพราะโดยปกติแล้วท่านผู้เป็นศาสดาของแต่ละศาสนานั้นท่านเป็นคนมีจิตใจสูงผิดถูกชั่วดีท่านรู้คำสอนในศาสนาของท่านนั้นคือผลของการตัดสินใจของท่านเองเราสอบดูได้เฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาพุทธนักปราชญ์รับรองต้องการตลอดเวลานับพันพันปีแล้วว่าพระองค์มีลักษณะพิเศษอยู่3อย่างคือ 1. ทรงรู้จริง 2. น้ำพระทัยบริสุทธิ์จริง 3. ทรงหวังดีต่อมหาชนจริง คุณลักษณะ3อย่างนี้เป็นประกันว่าพระองค์เป็นบุคคลที่น่าไว้วางใจได้คำสอนของพระองค์เชื่อถือได้อะไรที่พระองค์ตรัสว่าเสียใครไปทำก็เสียจริงพระองค์ทรงสอนว่าอะไรดีใครทำตามก็ได้ผลดีจริงเพราะฉะนั้นเรายึดคำสอนของท่านไว้เป็นหลักย่อมเป็นทางปลอดภัยที่สุดเหมือนกับเราเดินทางไกลถ้าเราเดินตามทางคนที่รู้จักปักป้ายไว้ให้ย่อมจะปลอดภัยดีและไปถึงที่หมายได้แน่นอนกว่าที่จะนึกเดาเข้ารกเข้าป่าไปเองในตอนต้นข้าพเจ้าได้บอกว่าธรรมะคือความถูกความดีจึงใคร่จะบอกเพิ่มเติมว่าการจะวิจัยว่าอะไรถูกอะไรดีนั้นต้องใช้เหตุผลเป็นหลักพิจารณาและพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเราทุกข้อเป็นผลของการวินิจฉัยด้วยเหตุผลที่ถูกต้องแล้วนะครับดีมากเลยนะ EP นี้นะครับก็หวังว่าคงจะ เข้าใจเนาะผมสรุปนิดนึงแล้วกันนะว่าการตัดสินใจหรือว่าการคิดการลงความเห็นอะไรก็ตามเนี่ยนะจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย3อธิปไตยนะครับก็คืออัตตาธิปไตยถือตนเป็นหลักนะโลกาธิปไตยถือโลกเป็นหลักก็คือถือคนหมู่มากเป็นหลักนะถ้าคนหมู่มากนั้นเป็นหมู่ชนของคนดีก็ดีถ้าคนหมู่มากนั้นเป็นหมู่ชนของคนไม่ดีนะการตัดสินใจที่ว่านั้นก็ไม่ดีนะไม่เป็นธรรมนะครับไม่เป็นธรรมะนั่นเองเนาะการตัดสินใจหรือว่าการทำอะไรที่ถูกที่ดีก็คือต้องใช้ธรรมาธิปไตยหรือหลักวินิจฉัยจากเหตุผลนะทีนี้ที่ว่าธรรมาธิปไตยเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนของแต่ละศาสนานั่นเองนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าว่าการประพฤติธรรมเนี่ยนะมันเป็น มงคลเนี่ย ยังไงบ้างนะครับเนาะก็มาต่อกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ